นัดแรกได้เลย เผยสามสาเหตุสรานนท์ติดทีมยอดเยี่ยมเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม คนที่สองของทีมชาติไทย เปิดสามสาเหตุ สรานนท์อนุอินทร์ติดโผสิบเอ็ดนักเตะทีมยอดเยี่ยมเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบ คนที่สองของทีมชาติไทย
สาม
สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย เอ เอฟ ซี ประกาศรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่ติดทีมยอดจากการทำผลงานโดดเด่นในศึกเอเชียนคัพ
เยี่ยม
สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนัดที่หลังจบการแข่งขันครบทุก
สาม
หก กลุ่ม และได้ครบทั้ง สิบหก ทีมผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ที่
โดยปรากฏว่าสรานนท์อนุอินทร์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยวัย ยี่สิบเก้า ปี ได้รับเลือกให้ติดทีมยอดเยี่ยมเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ประจำเกมรอบแบ่งกลุ่ม นัดที่ สาม หลังจากโชว์ฟอร์มสุดยอดให้กับช้างศึก จนสามารถยันเสมอทีมชาติซาอุดีอาระเบีย ทีมอันดับ ห้าสิบหก ของโลก เบอร์ ห้า ของเอเชียอดีตแชมป์สามสมัย และเป็นแชมป์กลุ่ม เอฟ ได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ ทั้งนี้สรานนท์อนุอินทร์ที่เพิ่งลงเฝ้าเสาให้ทีมชาติไทยเป็นเกมแรกในชีวิต ถือเป็นนักเตะคนที่สองของทัพช้างศึกที่ติดทีมยอดเยี่ยมในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ต่อจากศุภชัย ใจเด็ดที่ติดโผเดียวกันนี้ จากผลงานในเกมแรกกลุ่ม เอฟ หลังจากเหมาคนเดียวสองประตูให้ช้างศึกเอาชนะคีร์กิสถาน สองต่อศูนย์ ด้วยสาเหตุที่สรานนท์อนุอินทร์ติดทีมยอดเยี่ยมเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สาม เนื่องจากเซฟได้ถึง เจ็ด ครั้งจากโอกาสยิงตรงกรอบทั้งหมดของซาอุดิอาระเบีย โดยเจ้าโอยังเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติไทยคนแรกที่เซฟจุดโทษได้ในเอเชียนคัพ โดยก่อนหน้านี้ไทยเสียจุดโทษสองครั้งในปี สองพันสิบเก้า และเป็นประตูทั้งสองครั้ง จากผลงานดังกล่าวทำให้ทีมชาติไทยจบอันดับสองกลุ่ม เอฟ แบบไม่เสียประตูทั้งสามนัดด้วย โดยโปรแกรมนัดต่อไป ช้างศึกจะลงแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย พบกับทีมชาติอุซเบกิสถานที่อันยานูบสเตเดียม ในวันที่ สามสิบ มกราคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ปิดฉาก ห้า ปี แบงคอกคว้าวีระเทพป้อมพันธ์ห้องเครื่องเมืองทองร่วมทัพ บิ๊กดีลก่อนปิดตลาด ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าตัววีระเทพป้อมพันธ์ มิดฟิลด์จากเมืองทองยูไนเต็ดเข้ารังทรูสเตเดียมเรียบร้อย พร้อมสู้ศึกเลกสองเพื่อล่าแชมป์ไทยลีกเป็นครั้งแรกของสโมสร ด้านกิเลนผยอง แถลงขอบคุณจานเตอร์ หลังช่วยทีม ห้า ปีเต็ม พร้อมอวยพรให้โชคดีในเส้นทางใหม่กับแข้งเทพ สโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ทีมจ่าฝูงแห่งไทยลีกหนึ่ง ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในเวลานี้ ได้บรรลุข้อตกลงประกาศคว้าตัวเตอร์วีระเทพป้อมพันธ์
นี้
กองกลางดีกรีทีมชาติไทย จากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเข้ามาช่วยทัพแข้งเทพไล่ล่าแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองไทย เป็นประวัติศาสตร์ของสโมสร ขณะเดียวกันพลพรรคกิเลนผยอง
สอน
ออกมาโพสต์บนแฟนเพจเฟซบุ๊กหลักสโมสร ขอขอบคุณวีระเทพป้อมพันธ์กับการอยู่ช่วยทีมด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทมาโดยตลอดระยะเวลา ห้า ปีเต็ม ที่ค้าแข้งในถิ่นธันเดอร์โดมสเตเดียม พร้อมยังขออวยพรให้จารย์เตอร์ประสบความสำเร็จบนเส้นทางลูกหนังต่อจากนี้ สำหรับวีระเทพป้อมพันธ์ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผันตัวเองจากนักฟุตซอลมาเป็นนักฟุตบอลสมัยเข้าเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเล่นให้กับสโมสรจามจุรียูไนเต็ด สาม ปี ก่อนตัดสินใจย้ายร่วมทีมเมืองทองยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบเก้าปัจจุบันเขาลงสนามช่วยทัพกิเลนผยองไป
จนถึง
หนึ่งร้อยสิบสอง นัดร่วมทุกรายการ ยิง สอง ประตูกับ สิบสาม แอสซิสต์ ก่อนจะย้ายซบแข้งเทพในที่สุด ทั้งนี้ในส่วนของการรับใช้ทีมชาติ วีระเทพก้าวเข้ามาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในยุคการคุมทีมของมาโน่โพกิงอยู่ในชุดคว้าแชมป์เอเชียนคัพ
โดย
สอง สมัยปี
ใน
สองพันยี่สิบ และปี สองพันยี่สิบสองการลงเล่นให้กับทัพช้างศึกไปทั้งหมด
ผ่าน
ยี่สิบเจ็ด นัด ทำหนึ่งแอสซิสต์